จุดติดของคุณเป้นะครับ ซึ่งผมได้โพสต์นะครับว่า มันเป็นปัญหาระดับชาตินะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายมาแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ไม่เคยผ่านการมีซิกแพคมาก่อนนะครับ ซึ่งคุณจะมาตันนะครับส่วนมาก คนจะตันก็คือประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะกด body fat อยาก lean นะครับ ก็ไม่ lean สักทีนะครับ จะทำให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาทำยังไงนะครับ ซึ่งก็เมื่อวานผมเอาเอาภาพคุณเป้นะครับ ภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ซึ่งหลังจากที่ว่าคุณเป้เข้ากลุ่มปิดนะครับ train มา สาม เดือนนะครับ ก็คือเห็นผลลัพธ์นะครับ ก็เห็นความแตกต่างนะก็คือใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วครับ สิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ไม่ไกลนะครับ ก็คุณเป้ก็ได้โพสต์ให้เป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะครับว่าการมีซิกแพคมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ และคุณเป้ก็เคยบอกว่านะครับ อย่าเสียเวลาคิดเองนะครับ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับ คุณจะตันนะครับ บางคน สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี บางคน สิบ ปีนะครับ ยังไม่ได้เคยสัมผัสคำว่ามีซิกแพคไข body fat สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็คุณเป้ก็ได้บอกแล้วว่าก็คือให้ทำงานแล้วก็เดี๋ยวปัจจุบันนะครับ ก็จะมีแอดมินหญิงกับคุณเป้นะครับ ที่จะ train ให้กับก็คือเพื่อนสมาชิกในกลุ่มปิดที่กำลังเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้เปิดรับสมัครนะครับ ใครจะเข้าก็คือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ก็ใครดูรูปด้านซ้ายนะครับ ก่อนที่คุณเป้จะมาเข้ากลุ่มปิดนะครับ เมื่อถึงจุดตันนะครับ มาดูนะครับ รูปด้านขวาก็คือหลังจากเข้ากลุ่มปิดมาดูนะครับ เมื่อถึงจุดตันจะเป็นลักษณะไหนนะครับก่อนนี้ก็คือคุณเป้ฝึกเองนะครับก่อนตอนนี้ก็คือ ลักษณะการตันนะครับ ที่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มันลดให้ได้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับอีกภาพหนึ่ง นี่ก็คือลักษณะการตันนะครับ ฝึกเองครับ เริ่มจากพออ้วนเยอะแล้วก็ ฝึกมาถึงรูปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ ฝึกมาถึงรูปด้านขวาก็คือมันจะตันสุดๆเลยนะครับ ฝึกเองก็แล้วนี่ครับ ตันทำยังไงก็แล้วนะครับ ก็คือลดปริมาณอาหารก็แล้วฝึกหนักก็แล้วอะไรก็แล้วก็คือจะตันนะครับ แต่เมื่อคุณเป้นะครับ ผมบอกแล้วว่าให้ตัดสินใจเข้ากลุ่มปิด แล้วก็ให้ส่งคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งก็คุณเป้ตัดสินใจส่งคลิปวิดีโอ แล้วก็ทำตามในสิ่งที่ผมบอกนะ ซึ่ง ผม train กันในกลุ่มปิดผมจะดูละเอียดมากนะครับ ซึ่งผมต้องมาดูมาปรับพื้นฐานใหม่หมดนะครับ เช่นก็คือต้องมาดูนะครับ ดึงข้อนะครับ แขนลงไม่สุด แล้วก็ดึงเร็วเกินไม่โฟกัส นี่ก็คือแบบ สิ่ง detail นะครับ ที่เล็กๆน้อยๆที่มันสำคัญมากๆนะครับ ก็คือ dip dip เร็วเกินครับ dip ลงไม่สุดนะครับ วิดพื้นก็คือ วิดพื้นเร็วเกินหลังแอ่นอะไรแบบนี้ squat ก็มาปรับใหม่ให้ฝึกท่า squat jump อะไร คือต้องมาปรับ detail ครับ การฝึกนี่สำคัญมากๆละเอียดมากเลยครับ ซึ่งถ้ายังฝึกเองนะครับ สิ่งที่ผิดพลาดนะครับ มันก็จะอยู่แบบเดิมๆไปในเมื่อเราทำอะไรเดิมๆอะครับ นี่ก็คือตอนเข้าก็คือกลุ่มปิดแล้วก็ฝึกสามเดือนนะครับ นี่แหละครับใกล้จะถึงฝันแล้วครับออกกำลังกายครับตัวเองครับบางคนออกมาทั้งชีวิตนะครับก็คือ เราตัดสินใจเองดูคลิปเองเราอย่าคิดว่าเราฝึกได้นะครับถ้าการดูคลิปครับการดูคลิปตามโซเชียลต่างๆเราสามารถก็คือฝึกเองแล้วเปลี่ยนแปลงได้ป่านี้นะครับอาชีพเทรนเนอร์ personal trainer ตกงานมาแล้วครับก็คงไม่มีใครไปเรียนใน personal trainer เพื่อเอาใบ certificate มาหรอกครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็คุณเอคุณเป้นะผมก็จะให้อัพเป็นผู้นำนะครับก็คือ คอยฝึกคอย train นะครับเพื่อนๆในกลุ่มปิดนะครับและสำหรับใครที่อยากจะ train ส่วนตัวกับคุณเป้นะครับก็คุณก็ลองไปติดต่อคุณเป้ดูแต่ก็คือมีเรื่องหนึ่งครับคุณต้องอนุญาตให้คุณเป้เอาคลิปวิดีโอลงหน้าเพจได้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคมและแก่เพื่อนๆคนอื่นนะครับ ซึ่งถ้าผมไม่ทำกฎข้อนี้มานะครับใครก็อยาก train ฟรีนะครับก็ ไม่นั้นนะครับ ชีวิตผมก็คือวุ่นวายนะครับ ก็คงวันๆไม่ได้ทำอะไรตอบแต่แชทนะครับผมถึงตั้งกฎข้อนี้มานะครับซึ่งก็คือผมบอกเลยว่าสำหรับผู้นำที่ทำเพจนะครับก็ ก็คือผมวางระบบไว้หมดแล้วจากประสบการณ์จริงๆของผมนะครับที่ผมผ่านมานะครับและใครจะเข้ากลุ่มปิดนะครับคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะครับ สิ้นเดือนนี้ผมปิดแน่นอนนะครับ ซึ่งทำมันง่ายขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าออกกำลังกายมีซิกแพคเป็นอะไรที่ง่ายผมบอกเลยโค้ชเทรนเนอร์ตกงานกันแล้วนะครับเชื่อผมนะครับเข้ากลุ่มปิดนะครับเรามาฝึกกันจริงจังในกลุ่มปิดนะครับ เดี๋ยวจะมีคุณเป้แล้วก็แอดมินหญิงนะครับช่วยเป็น guideline ให้คำแนะนำนะครับเรื่องอาหารและโภชนาการและท่าฝึกต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ฝึกให้คุณเป้นะครับกับแอดมินหญิงนะครับก็คือฝึกกัน train นะครับ train ก็สมาชิกในกลุ่มปิดนะครับ ก็จะปิดสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วก็ใครสมมติว่าใครที่คอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับคุณเอาหลักฐานมานะครับว่าคุณได้คอมเมนต์ก่อนที่ว่าผมจะปิด train นะครับผมจะรับครับเพราะว่าถ้าเข้าในกลุ่มปิดแล้วนะครับ train ในอาทิตย์หนึ่งผมไม่รับแล้วนะครับ